เวลาตลาด หรือ Forex ของแต่ละประเทศมี4ศูนย์กลางอะไรบ้าง เห็นไหมครับ ตลาดเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีที่ไหนบ้างเรารู้ไหม เราก็อันนี้ผมก็จะมาให้บอกเนาะ ก็จะมี4ศูนย์กลางนะที่ตั้งไว้ครับ 1ก็มีโตเกียว2ลอนดอน3นิวยอร์ก4ซิดนีย์ เป็น4ศูนย์กลางใหญ่ๆที่เขาจะ ในการ ตั้งศูนย์กลางครับ เห็นไหมครับจะมีญี่ปุ่นลอนดอนนิวยอร์กและก็ซิดนีย์ อันนี้เป็นรูปทวีปนะครับเป็นรูปทวีป แผนที่ประเทศ แผนที่โลกนี่แหละ อันนี้เป็นตลาดเป็นเวลาตลาดว่าตลาดโตเกียวครับตลาดโตเกียวเปิดกี่โมงครับเปิดตั้งแต่6โมงถึง14นาฬิกา ตลาดลอนดอนเปิดเท่าไหร่ครับ15นาฬิกาถึง23นาฬิกา ตลาดนิวยอร์กหรืออเมริกาก็1ทุ่มถึงตี 3ส่วนยุโรปก็คือว่า14นาฬิกาถึง23นาฬิกา บาง เวลาอาจจะไม่ fix นะบางทีอาจจะแบบคลาดเคลื่อนบ้างเพราะว่า แล้วแต่ ฤดูกาลของ แต่ละประเทศนะว่าเขาจะ เปิดปิดเวลาไหนอันนี้คือ เอามาให้ดูเป็น พื้นฐาน